ถ้าพูดเป็นชื่อพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะตำบลแม่ยาวก็อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือราวๆ 13 กิโลเมตรค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะคือแม่น้ำยาว ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำกกที่ขึ้นชื่อว่าอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีค่ะ นี่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้ตำบลแม่ยาวแทบจะเป็นพื้นที่เดียวในเขตอำเภอเมืองเชียงรายที่ทำนาได้ถึงปีละ2 ครั้ง แต่ราคาข้าวเปลือกที่ตกต่ำซ้ำเติมด้วยสภาพฟ้าฝนปีนี้ค่ะก็ทำให้ปริมาณผลผลิตลดลงไปกว่าครึ่งจนชาวนาในพื้นที่แทบหมดกำลังใจสู้ต่อ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะสำหรับครอบครัวธุรวรที่มีเรี่ยวแรงหลักคือตรินทวัฒน์ซึ่งหวนเอาวิถีกสิกรรมธรรมชาติและคำสอนของบรรพบุรุษปกาเกยอมาปรับใช้กับพื้นที่ของครอบครัวตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เตือนสอนไว้ก็คือในเรื่องของสถานการณ์โลกในอนาคตนะครับมันจะสั่นคลอนสั่นไหวนะครับจนเราไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่ได้ แต่ท่านผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ให้ทางออกไว้ว่าให้ลูกหลานปายอนเนี่ยยึดต่อข้าวไว้ให้มั่นในที่นี้ก็หมายถึงว่า เราชาวปายอนนะต้องไม่ละทิ้งในเรื่องของการเพาะปลูกนะที่การพึ่งพาตัวเองด้านอาหารนะ
การรวบรวมสายพันธุ์พืชพันธุ์ธัญญาหารและสมุนไพรเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืนคือสิ่งที่บรรพบุรุษปกาเกยอถ่ายทอดผ่านแนวคิด7กระบุงโมเดลค่ะ อย่างตอนนี้ค่ะพื้นที่เกือบ100 ไร่ของครอบครัวธุรวรไม่ใช่แค่สะสมพันธุ์ข้าวพืชผักสมุนไพรเท่านั้น ใต้ดินก็ยังเป็นเสมือนคลังสะสมมันกว่า30สายพันธุ์หนึ่งในพืชพันธุ์7กระบุงหลัก มันเหล่านี้ค่ะมีความหมายมากกว่าอาหารที่ช่วยให้อิ่มท้องแต่ว่ายังย้ำชัดถึงการอยู่อย่างพึ่งพาตัวเองได้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะแผ่แบบนี้นะ สถานการณ์อย่างที่เรารู้นะครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับความแปรปรวนอะไรต่างๆเศรษฐกิจ หรือโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วนะครับแล้วสิ่งไหนล่ะที่เราจะทำให้เรายืนหยัดแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ที่แท้จริงนะที่จริงเงินมันอย่างที่เขาบอกกันนะคือเงินเป็นของมายานะข้าวปลาที่ของจริงสิ่งเหล่านี้คือของจริงที่ให้กลับมาสู่รากเหง้าตัวเองแล้วกลับมาศึกษา พัฒนาต่อยอดมันซึ่งมันจะนำความมั่งคั่งกลับมาสู่พวกเราได้
กว่าจะเห็นดอกผลของการลงมือทำวิถีเกษตรกรรมตามหลักกสิกรรมธรรมชาติและรวบรวมสายพันธุ์พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะคุณตรินวัฒน์บอกว่าต้องใช้เวลาค่ะแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจและโรคระบาดรุมเร้าก็น่าจะเป็นบทพิสูจน์ให้คนในพื้นที่โดยเฉพาะสังคมที่พึ่งพาธรรมชาติและเกษตรกรรมเข้าใจถึงการอยู่และเอาตัวรอดอย่างสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมและพึ่งพาตัวเองมากขึ้นค่ะ ด้วยพื้นที่ของแม่ยาวนะคะที่ตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองรวมถึงมีความแตกต่างหลากหลาย ก็เหมือนกับเมืองกับพื้นที่อื่นๆนะคะ และที่สำคัญค่ะมีความหนาแน่นทางด้านประชากรนะคะ ถ้ามองในเชิงของแง่การปกครองแม่ยาวตอนนี้เป็นเทศบาลตำบลนะคะ ไม่ได้มีการเลือกตั้งอบตค่ะ แต่ว่าจุดเน้นย้ำสำคัญที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ก็คือที่นี่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ แล้วก็เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานของคนหนุ่มสาวที่ออกไปทำงานต่างถิ่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเจอกับวิกฤตทั้งเรื่องของโรคระบาดสภาพเศรษฐกิจ รวมถึงฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจต่างก็กลับมาฟุบหนักที่บ้านเกิดค่ะ นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ที่คนในพื้นที่รวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วย อยากจะให้เห็นว่าการที่จะดึงคนกลับมาท้องถิ่นของตัวเอง แล้วก็หันมาใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าอย่างเข้าใจบนพื้นฐานดั้งเดิมของตัวเอง ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ ที่พวกเขาต้องการฉายแล้วก็ส่งถึงเวทีการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น รวมถึงการกลับมาเปิดเมืองเชียงรายในครั้ง